วันนี้เอาเรื่องการประเมินนะครับเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณนะครับของภาครัฐ ซึ่งเกี่ยวข้องกับพวกเราแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่างบประมาณของภาครัฐเองเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญนะที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเราแล้วก็พอมันมีการเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยนะฮะก็เลยมีการจับตาว่าเอ๊ะมันจะส่งผลยังไงบ้างนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าในช่องที่มันมีคำว่าโอกาสเกิดขึ้นสูงเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีใครมองเห็นว่ามันมีอันไหนที่แบบสูงโดดออกมานะฮะซึ่งอันนี้ผมส่วนตัวรู้สึกแอบเป็นกังวลนิดนึงเหมือนกันแปลว่ามันยังลูกเต๋านี่มันยังออกได้หลายหน้ามากๆนะฮะ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เอาเรื่องการประเมินนะครับเกี่ยวกับ หลังเลือกตั้งจัดตั้งรัฐบาลใหม่นะฮะเกี่ยวกับ เรื่องงบประมาณนะครับของภาครัฐนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับพวกเราแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่า งบประมาณของภาครัฐเองเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญนะที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเราแล้วก็พอมันมีการเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยนะฮะก็เลยมีการจับตาว่าเอ๊ะมันจะส่งผลยังไงบ้างนะครับแต่ละ scenario ที่เกิดขึ้นนะฮะหรือว่าฉากทัศน์เนี่ยนะครับในภาษาไทยเนี่ยนะมันจะส่งผลยังไงต่อการใช้เบิกจ่ายงบประมาณของภาครัฐ แล้วมันจะส่งผลอะไรต่อจากนั้นนะครับมาถึงพวกเราบ้างยังไงบ้างนะครับก็ ขอบคุณข้อมูลจาก SCB EIC นะครับเอาสรุปก่อนนะสรุปคร่าวๆก่อนนะครับช่วงไตรมาส 3 ของปี 2023 เนี่ยคงไม่มีอะไรนะฮะเพราะว่าพรบงบประมาณเนี่ยนะครับ มันครอบคลุมไปจนถึงสิ้นไตรมาส3นะฮะก็คืองบประมาณมันเริ่มตุลาใช่ไหมเพราะฉะนั้นไตรมาส3เนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยเขาบอกว่าผลกระทบด้านลบเนี่ยจะเริ่มเห็นชัดในไตรมาส4ของปีนี้นะครับจากความไม่แน่นอนของระยะเวลาในการพิจารณาอนุมัติพรบงบประมาณประจำปี 2024 ส่งผลให้มีเม็ดเงินสนับสนุนเศรษฐกิจจากภาครัฐเพิ่มเติมได้ไม่มากนักนะครับอีกทั้งนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลใหม่เนี่ย ก็จะเริ่มส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจก็นู่นต้องปี 2024 เลยนะครับ เศรษฐกิจไทยในปี 2024 ก็ยังเผชิญความไม่แน่นอนสูงจากการจัดตั้งรัฐบาลนะฮะโดยหากการเลือกตั้งและการจัดตั้งรัฐบาลเป็นไปได้อย่างราบรื่นนะครับก็แน่นอนส่งผลดีนะฮะมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเม็ดเงินอะไรเข้ามาต่างๆนานานะครับในทางตรงกันข้ามหากการจัดตั้งรัฐบาลไม่ราบรื่นไม่ลงตัวเกิด gridlock ขึ้นซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าไอ้ gridlock ที่ว่านี้หรือ scenario ที่ว่านี้เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้ามันไม่ราบรื่นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นแน่ๆก็คือรัฐบาลที่ไม่มีอำนาจเต็มก็คือรัฐบาลที่ปัจจุบันนี้รักษาการอยู่เนี่ยนะฮะก็จะต้องปฏิบัติหน้าที่นานเกินสมควรนะครับอีกทั้งการประกาศใช้พรบงบประมาณประจำปี 2024 เนี่ยนะฮะก็อาจจะล่าช้ามากจนส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจได้นะครับ เขาประเมินไว้อย่างนี้นะฮะ SCB EIC บอกว่า ไม่มีฉากทัศน์การจัดตั้งรัฐบาลที่มีโอกาสเกิดขึ้นสูงเกิน 50% นะครับ ก็คือว่าฉากทัศน์กรณีฝ่ายเสรีนิยมจัดตั้งรัฐบาลนะครับกรณีเป็นรัฐบาลผสม2ฝ่ายกรณีจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยจากฝั่ง อนุรักษ์นิยมนะฮะ3 scenario นี้เกิดขึ้นได้ระดับปานกลางใกล้เคียงกันสำหรับอีก2กรณีนะครับคือกรณีที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมจัดตั้งรัฐบาลและกรณีนายกรัฐมนตรี คนนอกนะฮะอันนี้มีโอกาสเกิดขึ้นแต่ว่าน้อยนะครับนายกรัฐมนตรีคนนอกคือนอกบัญชีรายชื่อนะฮะ นะครับ โอเคนะครับทีนี้เราว่ากันอย่างนี้ก่อนนะครับพูดถึงผลกระทบก่อนนะฮะใน การเปลี่ยนผ่านรัฐบาลนะครับในต่อเศรษฐกิจไทยในปี 2023 และ 2024 โอเครัฐบาลรักษาการเนี่ยนะครับไม่มีอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินอย่างเต็มที่นะครับตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้คือหมายถึงว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้คือถ้าเกิดว่ารักษาการนานๆไปเรื่อยเนี่ยนะฮะจะทำอะไรไม่ได้บ้างนะครับเงื่อนไขเป็นแบบนี้นะครับข้อที่1ไม่กระทำการอันเป็นผล การอนุมัติงานหรือโครงการหรือมีผลเป็นการสร้างความผูกพันต่อคณะรัฐมนตรีชุดต่อไป เว้นแต่กำหนดไว้แล้วในพรบงบประมาณประจำปีนะครับ 2. ไม่แต่งตั้งหรือโยกย้ายข้าราชการซึ่งมีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำหรือพนักงานของหน่วยงานของรัฐวิสาหกิจหรือกิจการที่รัฐถือหุ้นใหญ่ หรือให้บุคคลดังกล่าวพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่หรือพ้นจากตำแหน่งหรือให้ผู้อื่นมาปฏิบัติหน้าที่แทนเว้นแต่ จะได้รับความเห็นชอบจากกกต.ซะก่อนนะครับ 3. ไม่กระทำการอันเป็นการอนุมัติใช้งบประมาณสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นนะเว้นแต่จะได้รับความเห็นชอบจากกกต.ก่อนแล้วก็จะมีเนี่ยสารพัดอย่างก็ต้องเห็นชอบจากกกต.ก่อนนะครับผมคงไม่ลงดีเทลเยอะแล้วเอาเป็นว่านะครับอำนาจไม่เต็ม นะอำนาจไม่เต็มนะฮะแล้ว ก็จะมี หลายอย่างเลยที่ทำไม่ได้ตอนที่รักษาการอยู่นะครับทีนี้ คำถามก็คือว่าเราจะเห็นการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเนี่ยนะฮะเป็นยังไงบ้าง นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะฮะเขาก็บอกว่า scenario ของการจัดตั้งรัฐบาลใหม่นะฮะฉากทัศน์ของการจัดตั้งรัฐบาลใหม่นะครับหากเราดูแนวโน้มการเลือกตั้งนะฮะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในปี 2023 ของโพลต่างๆนะครับพบว่าฝ่ายเสรีนิยมนะฮะ มีแนวโน้มที่ได้รับความนิยมสูงกว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมมากนะครับคือถ้าเกิดว่าศัพท์ของฝั่งที่นักข่าวเขาเรียกเขาจะเรียกฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมหรือฝ่ายอะไรก็แล้วแต่ก็เอางี้แล้วกันผมคิดว่าเราเรียกตามรายงานฉบับนี้คือเสรีนิยมกับอนุรักษ์นิยมก็คือ ก็โอเคนะเราก็เข้าใจกันแหละว่าเป็นฝ่ายไหนบ้างนะฮะโดยฝ่ายเสรีนิยม2พรรคที่ได้รับคะแนนนิยมสูงสุดเนี่ยนะครับ คาดว่านะครับจะได้คะแนน รวมกันเนี่ยนะฮะมากได้ถึง 68-84% อันนี้เขาโพลมาดูนะฮะแต่ว่าก็อย่างที่บอกโพลเนี่ยมันก็ angle หนึ่งเท่านั้นเวลาไปลงจริงๆมันก็ต้องดูอีกหลายเรื่องนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยผลสำรวจเนี่ยนะครับ ที่จะสะท้อนจำนวนสส อันเนี้ยไอ้จากโพลเนี่ยมันจะสะท้อนจำนวนสสบัญชีรายชื่อ นะฮะได้แม่นยำเพราะสสเขตเนี่ยมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะสสเขตมันจะมีกรณีแบบนี้นะฮะคือที่1ที่2ไปตัดคะแนนกันนะฮะแล้วที่3ได้แบบเนี้ยมีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราบอกว่าใครจะได้คะแนนกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับอันนี้จะสะท้อนบัญชีรายชื่อเนี่ยชัดเจนมากกว่า แล้วอย่าลืมสสเขตนี่400คนนะเยอะกว่าเยอะเลยนะฮะเพราะฉะนั้น ต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับเขาก็เอาโพลต่างๆมาดูนะฮะโดย นิดาโพลมติชนโพลอะไรพวกนี้ต่างๆนานาพวกนี้นะครับโดยเฉพาะโพลช่วงหลังๆมาเนี้ยวันที่ผมอัดเนี่ยคือวันที่3พฤษภานะครับซึ่งก็ใกล้เลือกตั้งมากแล้วเนี่ยนะฮะคะแนนช่วงนี้เนี่ยของพรรคก้าวไกลก็จะมาแรงนะฮะเราก็จะเห็นในข่าวกันพอสมควรอ่ะทีนี้มาดูในแต่ละกรณีบ้างนะครับว่า จะส่งผลดีหรือเสียต่อเศรษฐกิจไทยอย่างไรนะครับ1กรณีฝ่ายเสรีนิยมจัดตั้งรัฐบาลนะครับกรณีนี้เนี่ยคือฝ่ายเสรีนิยมเนี่ยได้รับเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎรนะครับคือสูงเกิน250เสียงนะครับแล้วก็อาจจะรวมตัวกับพรรคการเมืองที่ เรียกว่าไม่ได้มีจุดยืนตรงกันข้ามกันมากนักนะฮะก็จะเป็นพรรค ที่ไซส์ขนาดเล็กลงมาหน่อยเนี่ยนะครับประกอบกับอาจจะได้รับเสียงจากวุฒิสภาบางส่วนนะครับทำให้มีคะแนนเกิน375เสียงคือต้องมีเกิน375เสียงนะฮะ และสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับก็จะช่วยให้การประกาศใช้พรบงบประมาณในงบประมาณปี 2024 เนี่ยล่าช้าไม่มากนะฮะ 3-4 เดือนนะครับ 3-4 เดือนนะครับ ซึ่งถือว่าโอเคอยู่นะฮะ ไม่ล่าช้าจนเกินไปนักสามารถบริหารจัดการได้นะครับ ข้อกังวลนิดหน่อยก็คืออาจจะมีการชุมนุมทางการเมืองขนาดเล็กบ้างนะฮะแต่ก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรในโดยภาพรวมกรณีนี้เนี่ยนะครับ มีโอกาสเกิดขึ้นปานกลางนะฮะโอกาสเกิดขึ้นในกรณีที่ฝ่ายเสรีนิยม จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยคือปานกลางนะครับและส่งผลดีต่อเศรษฐกิจไทยในภาพรวมโดยเฉพาะเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณนะครับ กรณีที่2นะครับรัฐบาลผสม2ฝ่ายนะครับกรณีนี้คือฝ่ายเสรีนิยมเนี่ยได้เสียงข้างมากจากสภาผู้แทนราษฎรคือเกิน250เสียงแต่ยังไม่พอที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ก็คือไม่ถึง375เสียงไปเอาเสียงสวมาไม่ได้อะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ ฝ่ายเสรีนิยมบางส่วนจึงร่วมมือกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมบางส่วนตกลงจัดสรรตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีได้อย่างลงตัว ทำให้สามารถจัดตั้งรัฐบาลผสม2ฝ่ายได้นะครับในกรณีนี้แม้รัฐบาลจะมีเสียงสนับสนุนทั้งจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและจากสมาชิกวุฒิสภา แต่อาจไม่มีความแข็งแกร่งในการบริหารราชการแผ่นดินมากนักนะครับเนื่องจากทั้งสองฝ่ายที่มารวมกันเนี่ยนะพรรคที่มาจากสองข้างเนี่ยนะฮะมีแนวคิดที่แตกต่างกันหลายด้านเช่นการประกาศใช้พรบงบประมาณ ขออภัยมีแนวคิดที่แตกต่างหลายด้านนะครับซึ่งในกรณีนี้การประกาศใช้พรบงบประมาณประจำปี 2024 เนี่ยก็อาจจะล่าช้าประมาณ 3-4 เดือนเหมือนกันนะฮะเหมือนกันกับกรณีแรกล่าช้าแถวๆนั้นแหละ กรณีนี้เนี่ยมีโอกาสเกิดการชุมนุมทางการเมืองขนาดใหญ่ สูงกว่ากรณีอื่นนะฮะเนื่องจากอาจจะขัดกับหลักการที่สื่อสารกันไว้ตอนหาเสียงว่างั้นเถอะนะครับ หรืออาจจะขัดกับหลักการกลุ่มฐานเสียงของประชาชนที่ต่างฝ่ายยึดมั่นไว้นะฮะ ในภาพรวมกรณีนี้มีโอกาสขึ้นปานกลางผลกระทบทางเศรษฐกิจไม่แน่นอน ขึ้นอยู่กับความรวดเร็วในการจัดตั้งรัฐบาลและการตอบรับของประชาชนและจะมีการชุมนุม หรือมีความขัดแย้งทางการเมืองเกิดขึ้น หรือเปล่านะครับในเรียกว่าบนถนนเลยแหละต้องใช้คำนี้นะฮะกรณีนี้ก็ ยังเป็นความเสี่ยงที่ไม่แน่ไม่นอนอยู่นะครับกรณีที่3เนี่ยนะครับรัฐบาลอนุรักษ์นิยมเสียงข้างน้อยนะฮะอันนี้ก็คือว่าฝ่ายเสรีนิยมเนี่ยได้เสียงข้างมากจากสภาผู้แทนราษฎรก็คือสูงกว่า250เสียงขณะที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมและพรรคการเมืองที่ไม่ได้แสดงจุดยืนชัดเจนนะฮะแต่ยินดีจะเข้าร่วมเนี่ยรวมตัวกันได้เสียงจากสสไม่ถึง250เสียง แต่เมื่อไปรวมกับเสียงวุฒิสภานะครับจำนวนเยอะๆเนี่ยก็ส่งผลให้เกิน375ตั้งรัฐบาลได้นะครับ ตั้งนายกได้นะฮะแต่กรณีนี้รัฐบาลจะเปราะบางสูงมากนะฮะ เพราะว่าเสียงสสเป็นเสียงข้างน้อยนะครับแล้วก็จะเกิดเหตุการณ์ในแง่ลบหลายเรื่องเช่นการประกาศใช้พรบงบประมาณประจำปี 2024 เนี่ยอันเนี้ยก็จะล่าช้าหรืออาจจะไม่สามารถออกได้เลยนะฮะความเสี่ยงต่อการเลือกตั้งใหม่สูงนะครับ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมีความเสี่ยงถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจทันทีที่ทำได้นะฮะอีกทั้งกรณีนี้เนี่ย ฝ่ายอนุรักษ์นิยมซึ่งเป็นรัฐบาลรักษาการอยู่เนี่ยอาจประวิงเวลาให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายอื่นเข้าร่วมฝ่ายตนจนฝ่ายอนุรักษ์นิยมสามารถจัดตั้งรัฐบาลคือมีเสียงเกิน250เสียงได้ ซึ่งจะทำให้ไทยมีรัฐบาลรักษาการนานเกินควรข้อเสียของก็คืออย่างที่บอกไปตอนแรกรัฐบาลรักษาการไม่มีอำนาจเต็มไม่สามารถทำอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับ นอกจากนี้โอกาสทางการชุมนุมทางการเมืองขนาดใหญ่มีค่อนข้างสูงนะครับกรณีนี้ SCB EIC ก็มองว่ามีโอกาสเกิดขึ้นปานกลางและส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจไทยสูงที่สุดนะฮะ กรณีที่4นะครับฝ่ายอนุรักษ์นิยมจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับกรณีนี้คือฝ่ายอนุรักษ์นิยมได้เสียงข้างมากทั้ง จากสภาผู้แทนราษฎรคือได้เสียงมากกว่า250เสียงนะจากวุฒิสภานะฮะ จึงสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้มีความแข็งแกร่งนะฮะในการบริหารราชการแผ่นดินสูงนะครับเพราะว่า ก็คือมีเสียงจากทั้งสองสภาแล้วก็เกินครึ่งนะ ทำให้การประกาศใช้งบประมาณปี 2024 ก็จะไม่ได้ล่าช้ามากนะครับแต่มีโอกาสเกิดการชุมนุมนะฮะทางการเมืองนะครับแต่ว่าไอ้ซีนาริโอนี้มีโอกาสเกิดขึ้นน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นจริงก็ยังส่งผลดีนะเพราะว่า มีเสถียรภาพนะฮะคือมีเสถียรภาพมากกว่า scenario อื่นแต่โอกาสเกิดขึ้นน้อยน้อยกว่า3 scenario แรกมากนะฮะ และกรณีสุดท้ายนะครับนายกรัฐมนตรีนอกบัญชีรายชื่อนะฮะอันนี้ก็คือว่า ฝ่ายเสรีนิยมได้เสียงข้างมากจากสภาผู้แทนราษฎร แต่ไม่สามารถเอารวมเสียงรวมสวสสนี่ไม่ถึง375นะครับ ฝ่ายเสรีนิยมบางส่วนจึงร่วมมือกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมบางส่วนซึ่งคล้ายข้อ 4 แต่ไม่สามารถตกลงจัดสรรตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีได้อย่างลงตัวทำให้ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ รัฐบาลรักษาการจึงต้องบริหารราชการแผ่นดินเป็นเวลานานเกินควรและจำเป็นต้องเลือกบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 272 วรรค 2 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี 2560 นะครับส่งผลให้รัฐบาลใหม่มีความเปราะบางสูงแล้วก็จะมีการประกาศใช้พรบงบประมาณเนี่ยล่าช้านะครับไปมากนะฮะ ภาพรวมในกรณีนี้มีโอกาสเกิดขึ้นน้อยนะครับแล้วก็ส่งผลลบต่อเศรษฐกิจไทยนะครับ โดยสรุปนะฮะการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลในปี 2023 เนี่ยนะครับจะไม่ส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่ 3 เพราะว่ามันไม่ได้ยุ่งกับงบประมาณนะฮะแต่ว่ามันจะเริ่มส่งผล ก็ไตรมาสที่ 4 ใน 2024 นะครับส่งผลมากน้อยขึ้นอยู่กับ ท่าของการจัดตั้งรัฐบาลจะเป็นแบบไหนนะครับ SCB EIC ประเมินว่าไม่มีฉากทัศน์การจัดตั้งรัฐบาลที่มีโอกาสเกิดขึ้นสูงแบบเกิน 50 คือไม่มีฉากทัศน์ไหนที่มันโดดออกมาเยอะมากนักนะครับแตกต่างจากบริบทการเลือกตั้งในปี 2019 นะฮะ เพราะว่ามันมีการมีเรื่องวุฒิสภามีเรื่องต่างๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับนอกจากนี้ผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการยุบสภาการเลือกตั้งและการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลตามที่วิเคราะห์ไปเนี่ยนะฮะ ก็ต้องประเมินทั้งในแง่ของเศรษฐกิจนี้เรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องอื่นที่จะต้องตามมาเช่นภาระทางการคลังนะครับแล้วก็นโยบายมหภาคที่จะส่งผลกระทบทางวงกว้างต่อไปอันนี้เอาเป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะฮะว่า แต่ละ scenario เนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นทั้ง5 scenario เนี่ยนะฮะมีโอกาสเกิดขึ้นได้5 scenario เนี่ยนะฮะ มันจะส่งผลยังไงบ้างนะครับต่อการเมืองไทยต่อจากนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าในช่องที่มันมีคำว่าโอกาสเกิดขึ้นสูงเนี่ยนะฮะคือการจัดตั้ง scenario ที่มีโอกาสเกิดขึ้นสูงเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีใครมองเห็นว่ามันมีอันไหนที่แบบสูงโดดออกมานะฮะซึ่งอันนี้ผม ส่วนตัวรู้สึกแอบเป็นกังวลนิดนึงเหมือนกันเพราะว่าแปลว่ามันยังลูกเต๋านี่มันยังออก ได้หลายหน้ามากๆนะฮะและบางทีอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคะแนนเลือกตั้งซะทั้งหมดอย่างเดียวด้วยซ้ำด้วยนะ นะครับก็ต้องลองติดตามต่อไปนะครับขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะฮะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.